beartaiตู้ต่อไปเอาละครับ ตอนนี้อยู่ที่ Asda ห้างสรรพสินค้าแนว modern trade นะครับ มาที่นี่ชอบจังเลย มีตู้หลายตู้ให้รีวิวกันเยอะเลยนี่ฮะ ผมมาเห็นป้ายเขียนว่า Scan&Go นะครับ แล้วก็มีบาร์โค้ดตรงนี้ เขาบอกว่าเป็นวิธีการช็อปที่ง่ายกว่า ตรงนี้จะมีหน้าจอนะครับ แล้วบอกว่ามันเปิดตั้งแต่8โมงถึงประมาณ2ทุ่ม แต่ห้างเนี่ยเปิด 24 ชั่วโมงนะ แต่เป็นว่าถ้าเราเริ่มนะครับ เราจะต้องใส่เบอร์โทรศัพท์กันก่อนนี่ อันนี้เบอร์อังกฤษผมทำการบอกขึ้นมา นี่เรียบร้อย take your handset อันที่เขียนว่าโอเค อันไหนนี่ อันนี้ฮะ สีแดงนี้นะครับ อันนี้คือของผม handset 142อ๋อโทษ อันนี้สิ โอเค อันนี้ โอเค อันนี้ นี่ อันนี้เกือบไป ผมหยิบขึ้นมา อันนี้เป็นของผมละ Welcome พงศ์สุเรนพฤกษ์ to Asda นี่นะครับ นี่คือชื่อห้างนะครับ ผู้ชมครับ ห้างนี้เขาเก๋มาก การรับชำระด้วยการคิดเงินผ่านแคชเชียร์เป็นเรื่องอดีตไปแล้ว ในอังกฤษยังมีบริการอยู่บ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขา self check out ก็คือ check out ด้วยตัวเอง อันนี้เป็นระบบของความซื่อสัตย์ของลูกค้าด้วย คือจะไม่โกงกันอะไว้ง่ายนะครับ แต่วันนี้เป็นเรื่องใหม่อีกหนึ่งอัน เอาเด็กๆ อยู่นี่ Mani สนุกไหมช้อปปิ้งที่นี่ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เราได้ให้เด็กๆเนี่ยไปช็อปสินค้าไว้เรียบร้อย เพื่อที่เราจะต้องสาธิตให้ไวที่สุด ไม่ใช่การเดินไปหยิบทีละชิ้น เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเสียเวลา ผมให้ดูก่อนนี่ฮะ รถเข็นที่นี่นะครับทำแบบนี้ง่ายเลย เอาวางไว้แบบนี้นะครับ แล้วเวลาเราเข็นไป แล้วเราไปเจอสินค้าชิ้นไหน เด็กๆ เจอสินค้าชิ้นไหนไหน จะเอาอันไหนมา present คุณพ่อสิ ใครจะซื้ออะไรบ้าง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเหรอคะ เอาอันนี้นะคะ นี่นะครับ สมมุติจะเอาสินค้าชิ้นนี้นะครับ แทนที่จะต้องให้พนักงานเนี่ยไป check out ทีละชิ้นตอนออกใช่ไหม เพราะว่าตอนช็อปส่วนใหญ่เราใช้เวลาเยอะกว่า เราสามารถจะประหยัดเวลาเขาด้วยการทำแบบนี้ครับ เราเอาป้ายราคาออกมานะครับ แล้วเราก็กดสแกน สแกนยิง ติด มันก็จะเข้ามาในนี้ นี่หนึ่งชิ้นมูลค่า 6 เหรียญ 6 ปอนด์ นี่ เนลล่าจ็อกเกอร์ นี่เบอร์นาร์ด เบอร์นาร์ดมากับเราครับ นี่มิสเตอร์โบนาร์ดนะครับ เป็นเจ้าภาพครั้งนี้ เป็น host family ให้เรามาอยู่อาศัยด้วยที่
เดี๋ยวเดินนะ
เมืองเซนต์เลียวนาร์ดนะครับ
เดินนะ
ไม่ใช่โดนัทก็ชื่อเบอร์นาร์ด มาดูต่อชิ้นต่อไป นี่นะฮะ ส่วนอันนี้เป็นไกด์ของScan and Go เป็น greeting start นะครับ ก็คืออธิบายวิธีการ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรไปกว่าการหยิบมาสแกนนั่นแหละนะครับ ฉะนั้นผมจะสแกนต่อเลยปุ๊บ อันนี้เท่าไหร่ 12 ปอนด์ใส่เข้าไปนะครับ สแกนนะปุ๊บ นี่นะครับ เอามาเลยสแกนติด สแกนตรงนี้ใช่ไหม นี่นะครับ เอาให้ครบ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โหทำไมการมีลูกผู้หญิงมันต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนี้เนี่ยคุณผู้ชมปุ๊บ แล้วปิดท้าย ค่อยเป็นของของตัวเอง นี่คือของที่ผมอยากมาได้จริงๆนะ
แล้วก็ชีสสองอัน
ชีสยี่ห้อพอร์ซาลูนะฮะของฝรั่งเศสอร่อยมาก เรียบร้อย ทั้งหมด 78 ปอนด์เผลอแป๊บๆ สามารถที่จะไปคิดเงินแบบนี้ครับ เอาเด็กๆ check out มาเคาน์เตอร์นี้ฮะ นี่ฮะ เราของวางนะครับ เสร็จปุ๊บทำไง เราก็จะออกแล้วใช่ไหม step 1เราสแกนแล้ว use handset to scan QR code use handset to scan QR code เราก็ต้องสแกนตรงนี้ก่อน นี่ เออ เราต้องสแกน Mani ด้วยติ๊ดกี่บาทเนี่ย อันเนี้ย กี่บาทเนี่ย <laughs> เขาบอกให้สแกน QR code เหรอ ไม่น่าใช่ ผมว่าไม่ใช่ enter 6 number handset handset ตัวนี้มันเลขที่เท่าไหร่แล้วเราก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ No, right? Everything is scanned already. Press no, right? Press no. Okay, loading. Oh, it's Android. อ๋อ นี่ แล้วก็นี่คือ barcode scan this, right?
Yeah, just hold it still.
นี่นะครับ ระวางบาร์โค้ดตรงนี้เครื่องก็จะ process นะครับ โอเคมากเลย นี่เห็นไหมออกมาหมดเลย 14 item ครบถูกต้อง complete แล้วก็ทำการ
Put your handset up there.
เราก็เอา handset ไปวางไว้บนนี้ That's it, and then
Press pay.
pay จบเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรนี่ แล้วก็
Press credit card.
สามารถใช้credit card contactless ปกติจะต้องต่ำกว่า 30 ปอนด์เราสามารถแตะจ่ายแตะจ่ายได้ตามปกติ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิน 30 ปอนด์นะครับ เป็น 85 แบบนี้ เราต้องเสียบนะครับ เราก็เสียบเข้าไปเลย insert card พัวนะฮะ พอเสียบเข้าไปปุ๊บ ยังไงต่อ ยังไงต่อ มันบอก please wait, would you like to continue with your purchase? Yes คือเราจะต้องจ่ายแน่นอน นี่นะครับ เรากดเข้าไปแล้ว ลึกพอเปล่า ลึกพอนี่ทำไมไม่ได้ก็ไม่รู้ ระบบนี้จะวิจารณ์ตรงๆ ห้างก็ต้องไว้ใจลูกค้าพอสมควรแหละ มันก็น่าจะทำได้ในประเทศที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วอะนะ เพราะว่าคนก็อาจจะไม่ได้ไว้วางใจได้100%หรอก แต่ว่าโดยมากไม่โกงอะนะครับ Would you like to continue with yes สิ yes purchase อ้าว เดี๋ยวนะ ผมจะ insert ใหม่นะ ปึ้ง
นี่ครัว
ผมทำใหม่เลย นี่
แผ่นพับแผ่นพั
เดี๋ยวต้องให้เขามาดูละว่าทำไมมันช้าจัง
บ
เดี๋ยวนะ ต้อง enter หรือเปล่า Mobile basket อ๋อ basket retrieval complete ต้องยังไงอะ mobile basket อ๋ออ๋อโอเค sorry นี่ครับ กดตรงนี้ฮะ โทโง่อยู่ตั้งนานคุณผู้ชม แค่นี้เอง process นะครับ ในตรงนี้ฮะ เสร็จแล้วฮะ remove card ไวมากครับ ไม่ได้ช้าอะไรเลย เสร็จปุ๊บเรียบร้อยจ่าย 85 ปอนด์ช่วยเซ็นด้วยอ้าวเซ็นให้นะพงสุข เหมือนบัตรหรือเปล่า เหมือนบัตรหรือเปล่า เหมือนบัตรเลย และไงต่อ แล้วก็ทำการ enter ไหม โอเค ตรงไหนดี โอเค
นี่ค่ะ
ไหนโอเค นี่ไงโอเคโถปุ่มเนี่ยไม่โบลขึ้นมาเป็นสีมองไม่ออกเลยนี่ครับ ก็คือเดี๋ยวพนักงานจะมา test นะครับ โอเค I'm finished. You need to Check my signature ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาให้ดูลายเซ็นนะฮะ ว้าว get receipt thank you thank you นี่แหละฮะ ใช้ระบบคนมาช่วยแต่สังเกตดูไหมตรงนี้มีทั้งหมด 6 จุดด้วยกัน แต่ใช้เจ้าหน้าที่คนเดียว ฉะนั้นประหยัดระยะเวลาไปเยอะนะครับ แล้วเราก็ได้บิลมาเรียบร้อย แล้วเราก็เดินออกได้เลยโดยที่ไม่ต้องใส่ถุงพลาสติกให้เมื่อยอีกต่อไป เพราะประเทศนี้เขาเว้นแล้วจ้ะเขาเลิกแล้วจ้ะถุงพลาสติกเสียตังค์นะจ๊ะใครอยากได้เนี่ยส่วนใหญ่เขาเอาถุงมาเองกันทั้งนั้น และนี่คือ beartai ตู้ต่อไป ที่ห้างแอสดาประเทศอังกฤษครับ